วันนี้จะบิ้วให้เราอยากจะไปมากขึ้นนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเวียดนามทางตอนเหนือนะครับนะเอ่อเราไปกันหลายเมืองนะครับแล้วก็ไปทั้งผมว่าได้หลายเรื่องนะครับในการไปครั้งนี้เนี่ยทั้ง
ค่ะ
เห็นความเจริญของเวียดนามตอนเหนือเมืองต่างๆที่เราจะไป ตรงด่านนะครับถ้ามีเวลาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจจะมีเวลาเราจะไปดูตลาดขายส่งผลไม้ ที่รับมาจากประเทศไทยนะครับแล้วก็ส่งไปประเทศจีน นะ
ครับ
ทางตอนเหนือนะอยู่ใน ในฮานอยเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็น เศรษฐกิจทางตอนเหนือเพราะเราจะไปตอนเหนือกันนะครับของเวียดนามนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับเวลาเราพูดถึง ผมจะพูดอะไรบ้างวันนี้ หนึ่งจะพูดถึงเศรษฐกิจทางตอนเหนือพูดชายแดนเหนือ
ครับ
นะติดกับประเทศจีนนะครับแล้วก็ไปเรื่องของ ด่านนะด่านทางตอนเหนือที่ด่านเวียดนามกับประเทศจีนนะครับแล้วก็พูดถึงสุราก้าวหน้าของเวียดนาม
อือฮึ
อือฮึ
เพราะ บ้านเราก็มีเรื่องของสุราก้าวหน้าคึกคักเลยนะครับก็ลองดูว่าเวียดนามเขาทำอะไรยังไงนะครับสามเรื่องครับวันนี้ในเวลา
ครับ
ยี่สิบห้านาทีนะครับผม
ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
โอเค ลิซ่าครับด็อกเตอร์ครับท่านผู้ฟังครับพอเราพูดถึงเศรษฐกิจตอนเหนือเวียดนามต้องพูดกลมๆก่อนว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ย แบ่งตามภูมิภาคของเขา แผนที่ของเวียดนามเนี่ยเป็นตัว S
อือฮึ
ตัว S ที่จับยืดหน่อยนะยืดออกมาหน่อย
อือฮึ ฮะ
ค่ะ
นะฮะยืดยืดหน่อยเพราะนั้นก็จะแบ่งเป็นสามส่วนถ้าพูดถึงเศรษฐกิจก็เศรษฐกิจตอนเหนือ ตอนกลางตอนใต้ นะบ้านเราก็จะแยกตามภูมิภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกมา
แต่ประเทศเวียดนามเขายาวไงเวียดเวียดนามเขายาว
ใช่ใช่นะครับเพราะนั้นพอทางตอนเหนือกลางใต้เนี่ยเมืองสำคัญอะไรบ้างที่คุมเศรษฐกิจเขาอยู่อ่ะถ้าทางตอนเหนือ ผมคิดว่ามีอยู่ห้าจังหวัดที่คุมเศรษฐกิจของเขาอยู่ หนึ่งแน่นอนที่สุดครับอ่าฮานอยนะเมืองหลวง
ค่ะ
ฮานอยไฮฟองนะครับกวางนินที่เราจะไปกันนะครับอ่าแล้วก็ไทเหนียน และที่เราจะไปกันอีกเมืองก็คือลังเซิน
อือฮึ
ห้าเมืองนี้เป็นเมืองที่คุมเศรษฐกิจตอนเหนือของเวียดนาม แต่ที่เราก็ไปกันสามเมืองครับที่เราจะไปทริปวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีเราจะไปฮานอย
ค่ะ
เราจะไปกวางนินนะในกวางนินนี่ก็เราจะไปฮาลงเบกันอ่าวฮาลง
อืม
อ่ากวางนินแล้วเราจะไปแน่นอนที่สุดลังเซิน
อือฮึ
เดี๋ยวผมจะคลี่ลงไปในแต่ละเมืองนะครับเพราะฉะนั้นในห้าเมืองที่คุมเศรษฐกิจทางตอนเหนือของเวียดนามเราจะไปสามเมืองนะถือว่าคุ้มมากนะนะเราจะเห็นเรื่องของเอ่อเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องของการค้าเรื่องของเอ่อท่าเรือเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้เกิดไอเดียในการที่จะทำมาค้าขายกับเวียดนามหรือเพิ่มความรู้ว่าเวียดนามเขาเป็นยังไง
ครับ
อันนั้นเหนือนะฮะถ้าถ้ากลางเนี่ยกลางก็จะมีกลางเนี่ยที่คุมเศรษฐกิจก็จะมีถ้าเราเอ่อ ได้ยินกันบ่อยๆก็ดานังแต่จริงๆในภาคกลางของเวียดนามเนี่ยมีหลายเมืองนะครับดานังกวางตรีกวางนามนะฮะ
ค่ะ
ฮาตินแงะอานนะแงะอานเนี่ยเป็นเมือง บ้านเกิดของท่านลุงโฮเลยนะครับถ้าภาคใต้ภาคใต้ที่คุมเศรษฐกิจก็จะเป็น
อืม ค่ะ
โฮจิมินห์นะฮะโฮจิมินห์และก็สิบสามเมืองในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง
ครับ
ภาพรวมมันเป็นอย่างนี้นะครับในภาคเหนือวันนี้โฟกัสที่ภาคเหนือ ที่ผมบอกว่ามีอยู่ห้าเมืองสำคัญที่คุมเศรษฐกิจแล้วเราไปสามเมืองแน่นอนที่สุดฮานอยฮานอยนี่เป็นเมืองหลวงนะครับโฮจิมินห์ข้างล่างเนี่ยบางทีคนสับสนนะฮะฮานอยกับโฮจิมินห์นี่ใครเป็นเมือง
ค่ะ อืม
คนละคนละทิศเลยนะฮะ
หลวงกันแน่ ใช่นะอยู่เหนืออยู่ใต้กันนะครับ โฮจิมินห์นี่เป็นเมืองเศรษฐกิจทางใต้นะครับส่วนฮานอยนี่เป็นทั้งเมืองเศรษฐกิจและเมืองหลวงนะครับฮานอยนี่จะมีสนามบินนานาชาติที่เรียกว่านอยใบเข้าใจว่าทริปเนี่ยเราจะไปลงนอยใบ
อือฮึ
ถ้าทางใต้โฮจิมินห์นี่จะเป็น สนามบินนานาชาติ ตันเซินเยิต นะครับแต่ถ้าภาคเหนือเนี่ยนอยใบ ฮานอย ห่างจากท่าเรือไฮฟงไฮฟองเนี่ยนะครับประมาณสักร้อยโลห่างฮานอยห่างจากชายแดนเวียดนามประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลอ่าเดี๋ยวค่อยคลี่กันนะครับ จังหวัดที่สองจังหวัดไทยไทยเหนียนซึ่งเราไม่ได้ไป
ค่ะ
นะครับ ไม่แน่ใจจะทีมจัดจะพอจะเฉียดเฉียดไปไทยเหนียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไทยเหนียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมไฮเทค นะเพราะว่ามีซัมซุงใหญ่อยู่ที่นั่น
อือฮึ
และก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นก็อยู่ที่นั่น มีบริษัทไทยอยู่ที่นั่นด้วยนะเพราะนั้นไทยเหนียนก็จะเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีนะครับต่อมาก็จังหวัดจังหวัดกวางนิน
ค่ะ
นะกวางนินที่เราจะไปอ่าวฮาลอง นะกวางนินนี่เป็นเมืองทำหน้าที่เป็นสองสามเรื่องก็คือหนึ่งเป็นจังหวัดชายแดนนะติดกับประเทศจีนเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับอ่าต่อไปก็ไฮฟองแน่นอนที่สุดไฮฟองก็แน่นอนจุดเด่นของเขาก็คือท่าเรือไฮฟอง
อือฮึ
มีอุตสาหกรรมต่อเนื่อง จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งที่เราต้องไป ซึ่งอยู่ในทริปเลยจังหวัดลางเซิน
ค่ะ
จังหวัดลางเซินเนี่ยทำหน้าที่มากกว่า คล้ายๆกับจังหวัดกวางนินแต่ทำหน้าที่มากกว่าเป็นทั้งศูนย์กลางด้านการค้า ศูนย์กลางด้านโลจิสติก ศูนย์กลางเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษนะระหว่างจีนกับเวียดนาม ศูนย์กลางด้านท่องเที่ยวเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเข้าทางจังหวัดลางเซินนะจังหวัดลางเซินเพราะนั้นอยู่ในทริปเลยนะครับอ่ะทีนี้
อือฮึ
เป็นอย่างนี้ก่อนก่อนจะไปลงรายละเอียดในทริปนี้นะครับ เราผมพูดเหนือกับใต้ เมื่อกี้ถ้าเราพูดถึงเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเศรษฐกิจขนาดเศรษฐกิจว่าระหว่างเหนือกับใต้เนี่ยนะครับว่าเหนือก็มีฮานอยถูกไหมครับใต้มีโฮจิมินห์
ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจเนี่ยใครครองเศรษฐกิจใหญ่ใครคุมเศรษฐกิจของเวียดนามนะภาคเหนือเนี่ยนะที่มีฮานอยอยู่เนี่ยนะครับมีขนาดเศรษฐกิจ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ภาคใต้ที่เราพูดถึงโฮจิมินห์เนี่ยนะครับนะโฮจิมินห์และจังหวัดใกล้เคียงโฮจิมินห์เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดเศรษฐกิจเนี่ยขนาดเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ทางเหนือนะฮะใหญ่เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ใต้รองเป็น กลางๆก็จะไล่เรียงกันไปตามสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่นะครับอย่างนี้ครับเหนือกลางเนี่ยนะครับเหนือไม่ใช่เหนือกับใต้
อือฮึ
มันเต็ม max แล้วการพัฒนาเศรษฐกิจของเวียดนามเต็ม max เพราะนั้นทุกอย่างมันจะไปเพิ่มขึ้นค่าจ้างเพิ่มที่ดินเพิ่มที่เช่าอาคารสถานที่เพิ่มเพราะนั้นนโยบายของประเทศเวียดนามของรัฐบาลเวียดนามก็คือพยายามจะดันตรงกลาง จังหวัดเศรษฐกิจตรงกลางนะให้ขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นนะก็จะพยายามดึงนักลงทุนต่างๆอุตสาหกรรมแปรรูปต่างๆไปอยู่ที่ภาคกลางมากขึ้นเพราะคอสต้นทุนยังถูกอยู่อ่ะไม่เป็นไรนี่ไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเรามาดูเรื่องของเม็ดเงินที่ลงทุนในประเทศเวียดนาม นะเม็ดเงินที่ลงทุนในประเทศเวียดนามเนี่ยผมพยายามจัดว่ามุมตรงไหนมันตรงกลางนะครับเนี่ย
ครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับครับผมก็บิดหาอยู่เหมือนกันฮะเป็นเรื่องปกติครับ
เอ่อถ้าเราดูเรื่องของ เอฟ ดี ไอ เงินทุนต่างชาติที่ไปลงทุนระหว่างเหนือกับใต้เนี่ยนะครับไปลงทุนที่ไหนมากกว่า ไปลงทุนทางใต้มากกว่านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเม็ดเงินต่างชาติไปลงทุนในภาคใต้ของเวียดนามมากกว่า ในในภาคเหนือนี่เศรษฐกิจจะเป็นอุตสาหกรรมชายแดนการค้าท่องเที่ยวนะครับท่าเรือภาคใต้นี่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมและเกษตร นะเกษตรก็จะอยู่ในสิบสามจังหวัด สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงแม่โขงเดลต้าริเวอร์แต่จริงข้างบนเนี่ยทางเหนือก็จะมี Red River Delta เหมือนกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นสรุปคือว่าถ้าเศรษฐกิจเหนือคุมนะแต่ถ้าเป็น เอฟ ดี ไอ เงินทุนต่างชาตินะภาคใต้จะเยอะกว่าภาคใต้ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหนือก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลางเซิน ลางเซินนี่เป็นหนึ่งจังหวัดที่อยู่ใน แผนที่เราจะไปทริปนี้กันนะผมต้องพูดลางเซินเลยไม่พูดลางเซินไม่ได้ลางเซินเนี่ยเป็น หนึ่งในศูนย์กลางทางด้านต้องใช้คำว่าศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจด้านการค้า นะเพราะติดประเทศจีน ด้านโลจิสติก ด้านอุตสาหกรรมเศรษฐกิจชายแดน ซี บี อี แซด Cross Border Economic Zone นะด้านการท่องเที่ยว นะนี่การไปลังเซินท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
เอ่อเราไปได้สองทาง นะเราไปได้ทางก็คือทางรถยนต์
อือฮึ
อือฮึ
และเราไปได้ทางรถไฟ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะฮะ
ครับ
ถ้าไปทางบกนี่นะครับอ่าฮานอยเราลงสนามบินนอยบายนอยใบที่ฮานอยนะแล้วเราจะไปลางเซินจังหวัดหนึ่งจังหวัดภาคภาคเหนือเวียดนามทำไมต้องไปลางเซินเพราะเราจะได้เพราะเราจะเราจะเห็น border นะเราเห็นชายแดนติดติดติดกับประเทศจีนเพราะฉะนั้นฮานอยไปลางเซินก็ประมาณสักร้อยยี่สิบกิโล
อื ม ค่ะ
บนรถทางรถนะครับอ่าแต่ก็ยังไม่ถึงชายแดนดี นะผมไม่แน่ใจนะทริปจะไปถึงชายแดนหรือเปล่าแต่ซังลางเซินนั้นเราไปแน่แต่ยังไม่ถึงชายแดนดีนะครับผมนะที่ติดกับจีนเลยถ้าที่ชายแดนที่ติดจีนก็อยู่ในเมือง หูอี้ นะหูอี้ International Border Gate ประตูชายแดนสากลหูอี้นะหรือเรียกว่าอูอี้กวนนะแปลว่าเอ่อ Friendship Gate ก็คือประตู มิตรภาพ นะเพราะฉะนั้นจากฮานอยไปอูอี้
ครับ
นะที่ติดกับผิงเสียงเลยนะผิงเสียงนี่จีนเลยนะ
ค่ะ
ประมาณสักร้อยแปดสิบเมื่อกี้ฮานอยไปลางเซินร้อยยี่สิบเพราะนั้นลางเซินไปชายแดนเนี่ยประมาณสี่สิบห้าสิบกิโลอันนี้เป็นทางรถ
อืม ต้อง ใกล้มากครับ
อ่าอันนี้เป็นทางรถนะฮะทีเนี้ยผมผมไปทั้งทางรถแล้ว
อือฮึ
แต่ผมอะอยากจะสัมผัสบรรยากาศทางรางนะคุณลิซ่าด็อกเตอร์ครับทางราง
ค่ะ
<laughs> ไม่แน่ใจรายการปรับเป็นทางรางได้ไหม ก็คือเราไปรางด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องปรึกษากับทีมครับเดี๋ยวอาจารย์ได้ได้บอกว่ามันน่าสนใจแบบนี้เดี๋ยวต้องต้องลองไปคุยกับเขาดูครับ
ครับผมอย่างนี้ครับถ้าเราไปทางรางแล้วเรากลับมาลังเซินแล้วก็กลับมาฮานอยบนทางบกเอ่อบนบนรถยนต์นะมันก็จะครบลูปก็คือรางรถแล้วก็กลับมาฮานอยเอออันนี้ผมเสนอไอเดียเล่นๆเนี่ยนะครับนะเผื่อท่านจะสนใจบ้าง
อ่า ค่ะ
<laughs> โอเคไปทาง
ครับอาจารย์อ่ะ
คุณ
อ่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องพักก่อนครับอาจารย์เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องพักก่อนนะอ่ะตอนนี้เราเห็นแล้ว
คุณลิซ่าเอาพักก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปทางรถไฟกันนะเดี๋ยวมาไปทางรถไฟนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเราไปทางรถไฟกันนะฮะอ่ะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าไปยังไงได้บ้างแล้วก็จังหวัดทางภาคเหนือมีความสำคัญยังไงเดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะช่วงหน้ากลับไปรถขึ้นรถไฟกับอาจารย์อัดกันครับ
โอเค ครับผมครับผม
มาคุยกันต่อนะคะกับรายการ Good Morning ASEAN ตอนนี้เรากำลังท่องเที่ยวไปเวียดนามและดูเศรษฐกิจเวียดนามทางตอนเหนือกันค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับคุณลิซ่าด็อกเตอร์ครับมีเวลาเจ็ดแปดนาทีไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะผมมีความกดดันในการพูดรายการ Good Morning ASEAN มาก มันรู้ไหม
ครับ
นะมันน้อยมากนะนะเออ
เนี่ยเดี๋ยวต้องเลยต้องไปฟังเต็มๆกันในทริปนี่ไงฮะใครอยากจะ
อื
ดี
ม
ฟังแบบเต็มๆ
เลย
Exclusive เนี่ยต้องไปในทริปนี่ไงครับอันนี้แบบว่าคุยกันถึงสว่างเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับเมื่อกี้ก็พูดถึงฮาลองเบย์นะครับฮาลองเบย์นี่เป็นเอ่อ
ค่ะ
อะไรนะมรดกโลกนะครับอ่าเราไปดูกัน
มรดกโลกค่ะ
ครับ
มรดกโลกกันนะครับอยู่ในจังหวัดกวางนินคราวนี้ลังเซินพอเราถึงลังเซินเนี่ยจะต้องไปสองจุดนะแต่ก็แล้วแต่ทริปเขาจัดนะครับ สองจุดสองเมืองก็คือว่าหูอี้เมื่อกี้หูอี้นะคือหูอี้นี่ก็จะติด ด่านหยวนยี่กวนเลยซึ่งคนไทยที่ทำมาค้าขายประเทศจีนก็จะได้ยินคำนี้นะด่านหยวนยี่กวนนะครับอยู่ใน ผิงเสียงอยู่ในเมืองผิงเสียงด่านหยวนยี่กวนอยู่ในผิงเสียงอยู่ในอำเภอฉงชั่ว อยู่ในมณฑลกวางสีจ้วงอ่านะเมื่อกี้เราไปทางรถแล้วนะครับทางรถเราก็จะเจอเมืองหูอี้ International Border Gate นะทีนี้ผมอยากจะไปรถไฟอ่ะ มันไปรถยนต์มันไม่ฟินมันไม่ฟินน่ะนะผมอยากจะไปรถไฟ
ครับ
รถไฟเนี่ยก็จะมีหลายเวลาแต่ที่ผมไปเนี่ยผมไปสามทุ่มสี่สิบ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังครับผมไปสามทุ่มสี่สิบนะรถไฟขึ้นที่สถานีในฮานอยเลยนะชื่อว่าสถานี
อือฮึ
กาเกียแลม สถานีอยู่ในฮานอยนะครับสถานีรถไฟเนี่ยกาเกียแลมอยู่ในอยู่ในฮานอยเลยห่างจากตัวเมืองนิดนิดหน่อยนิดหน่อยนะกาเกียแลมเนี่ยผมไปสามทุ่มสี่สิบ ผมไปถึงหนึ่งจังหนึ่งเมืองที่ที่เวลาพูดถึงลังเซินจะต้องพูดถึงสองเมืองนี้เมื่อกี้อูอี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทางบกนะแต่ด้านรถไฟเนี่ยจะต้องไปสถานีด็อกแดก นะ
คือสถานีน่ารักมากครับ
ใช่ใช่ใช่ผมตอนแรกก็ก็ก็ขำๆอยู่เหมือนกันนะแต่เป็นเมืองเมืองหนึ่งในจังหวัดลังเซินนะฮะ จากสถานีรถไฟที่ฮานอยกาเกียแลมไปสถานีด็อกแดกเริ่มขึ้นสถานีรถไฟออกสามทุ่มสี่สิบ ไปถึงสถานีด็อกเด็กซึ่งอยู่ในฝั่งเวียดนามอยู่นะ ด็อกเด็กเนี่ยสถานีรถไฟด็อกเด็กเนี่ยนะครับอยู่ในฝั่งเวียดนามถึงประมาณสักตีสอง
อือฮึ
สามทุ่มกว่าไปถึงนู่นตีสองนะฮะเอ่อเพราะอะไรเพราะว่ารถไฟเนี่ยมันเป็นรถไฟแบบโบราณหน่อย
ค่ะ
อือฮึ
วิ่งประมาณสักสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ
อืม
แล้วท่านผู้ฟังถ้าอยากจะไปบนรถไฟเส้นนี้ท่านต้องเตรียมนะมาม่าไปด้วยนะครับไม่มีขาย
ทำไมครับ
ว่าเออท่านไปกินน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำชาไม่มีนะฮะเพราะมีแต่น้ำร้อนบริการให้
อืม
นั้นเราก็มีมาม่าสักกล่องนึงกดน้ำร้อนใส่เข้าไป ฟินสุดๆดึกๆหิว
อืม
ฟินสุดๆครับก็นี่มันเป็นตู้นอนนะหนึ่งตู้จะเป็นหนึ่งหนึ่งห้องหนึ่งหนึ่งตู้ไม่ได้หนึ่งห้องเนี่ยจะมีสี่ที่นอน
ครับ
ค่ะ
ล่างสองบนสองนะครับไปเร็วๆเดี๋ยวเวลาไม่มีนะครับเออจาก จากสถานีรถแดกเนี่ยผมต้องการจะเข้าไปประเทศจีน นะผมต้องการเข้าไปกวางสี นะกวางสีจ้วงนะเพราะนั้นผมก็ถึงตีสองนะต้องขนกระเป๋าลง สแกนที่สถานีด็อกแดกตรวจคนเข้าเมืองและก็ข้ามไปฝั่งจีนสแกนต่ออีกเพราะนั้นผมสแกนอยู่ที่ด่านสถานีด็อกแดกกับผิงเสียง สองชั่วโมงนะสองชั่วโมง
อือฮึ
กว่ารถจะออกจากสถานีผิงเสียงนะเพื่อจะไป หนานหนิงนะหนานหนิงก็คือเมืองเอกของกวางสีนะท่านผู้ฟังที่เคารพครับในประเทศจีนมันมีอยู่สองหนานนะฮะ
ค่ะ
หนานหนิงเมืองเอกของกวางสีหนานจิงอีกหนานนึงคือหนานจิงหนานจิงที่อยู่ในมณฑลเจียงซูข้างบนนะครับเพราะนั้นอย่าสลับหนานกันนะฮะมันมี
ครับ
ค่ะ
อยู่อยู่สองหนานก็มีอยู่สองหนานนะฮะ เพราะนั้นผมจะไปหนานหนิงในกวางสี
ครับ
รถไฟออกจาก ด่านผิงเสียงเนี่ยประมาณสักหกโมง มันใช้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณสักสี่ชั่วโมง เออเขาก็ตรวจเข้มมากนะ ไปถึงหนานหนิงสิบโมงนะ โอ้มันใช้เวลามาราธอนมากเพราะนั้นการไปบนเส้นทางรถไฟมาราธอนแต่มันฟินมันฟินนะมันไม่หาบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้นะครับโอเค
อืม ครับ
ไปตรงด่านหน่อย ตรงด่านเนี่ย ผมโฟกัสที่ที่กวางสีแล้วกันนะเพราะว่าในประเทศจีนเนี่ยนะครับประเทศจีนกับประเทศลาวเนี่ย ติดกับขอไปประเทศจีนกับเวียดนามพูดแต่อาเซียนเนี่ยมั่วไปหมด ประเทศจีน
งงงงงเป็นไปได้ครับเช้าด้วยฮะ
ประเทศจีนกับเวียดนามเนี่ย ประเทศจีนกับเวียดนามเนี่ยเขามี มณฑลจีนอยู่สองมณฑลที่ติดกับเวียดนามก็คือมณฑลหยุนหนานกับมณฑลกวางสีซึ่งเป็นทางตอนใต้หยุนหนานก็ทางซ้ายแล้วก็มากวางสีแล้วก็มาไปต่อไปก็จะเป็นกวางโจวอันนี้เป็นมณฑลทางใต้
อือหือ ค่ะ
ในสองมณฑลของประเทศจีนก็จะติดหกจังหวัด ของประเทศเวียดนาม นะในหกจังหวัดของประเทศเวียดนามในสามจังหวัด ที่สำคัญที่เราจะไปหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดลางเซินนะในติดกับ สามจังหวัดที่ติดกับกวางสีเนี่ยก็จะมีจังหวัดกาวบัง
อือหือ
นะขอไม่พูดเพราะว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่ สองจังหวัดลางเซินที่เราจะไปนี่นี่จังหวัดดังนะเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นเศรษฐกิจนะการค้าการลงทุนโลจิสติกนะท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จังหวัดกวางบิน ขอแพ้กวางนินนะสองจังหวัดสองจังหวัดที่เราไป
ครับ อือฮึ
แต่กวางนินเนี่ยเราไปฮาลองเบย์ผมไม่แน่ใจทริป แวะไปตรงชายแดนได้หรือเปล่าเพราะอะไรครับเอ่อเศรษฐกิจทั้งหมดที่ขณะนี้มันเข้าสู่จังหวัดลางเซิน
อือหือ
มันเข้าสู่จังหวัดลางเซินกวางนินกำลังมา ถ้าท่านที่ทำเรื่องทำมาค้าขาย จีนเวียดนามไทยเวียดนามจีนท่านคงได้ยินคำว่าด่านตงซิง
ค่ะ
นะด่านตงซิงฝั่งจีนนะครับด่านตงซิงเนี่ยนะครับเมืองฝังฉางกัง
ครับ
อ่าเมืองฝังฉางกังที่พูดถึงฝังฉางกังก็เพราะว่าเป็นท่าเรือ
อืม
เป็นท่าเรือแล้วก็ครบวงจรนะครับเพราะนั้นฝังฉางกังนี่ก็จะเป็นเทรดระหว่างเวียดนามกับจีนและฝังฉางกังก็จะเป็นท่าเรือที่เอาของขึ้น ของขึ้นเสร็จคุณลิซ่าท่านท่านผู้ฟังครับดรครับเพราะมี รางรถไฟต่อเลยนี่คือระบบ
อืม
อือฮึ
โลจิสติกที่สมบูรณ์แบบ
อือหือ
ก็คือเอาของขึ้นจากท่าเรือปั๊บขึ้นรถไฟกระจายไปทั่วฝั่งจีนทางตอนใต้เลยนะอันเนี้ยตรงเนี่ยซึ่งเปิดเป็นด่านชายแดนเพราะว่าตรงผิงตรงผิงเสียงหยวนยี่กวนเนี่ยนะครับกับหูอี้เนี่ยมันแน่นมากเขาเลยมาเปิด
ครับ อือฮึ
ตรงสิ่งในจังหวัดมกกาย ในจังหวัด
โอเค
ในจังหวัดเมืองมกไกนะเมืองมกไกไม่ใช่จังหวัดนะเมืองมกไกเพราะจังหวัดเป็นจังหวัดกวางนินนะครับโอเคไม่มีเวลาโอ้หมดแล้วผมกำลังจะพูดถึงเหล้า
หมดแล้วครับ
สุราก้าวหน้าของเวียดนาม
อืม
ไม่ทันแล้วครับอาจารย์
อีกเจ็ดอีกเจ็ดนาทีเนี่ย
ต้องต้องเก็บ อาจารย์อาจารย์ต้องเก็บอันนี้แค่เราตะลุยด่านก็หมดเวลาแล้วอาจารย์แค่แค่ตะลุยด่านอาจารย์ก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวต้องอาจารย์อาจารย์ผมดูดูบอกว่าอยากจะกรี๊ดมากนะฮะอาจารย์ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาผมคิดว่าเอาเก็บเรื่องเล่าอ่ะผมว่าคนสนใจเรื่องนี้เอาเรื่องสุราก้าวหน้าเนี่ยไป
ค่ะ
ตาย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 
ไว้อีก อีกอีกตอนนึงต่างหากเลยอาจารย์จะได้อาจารย์จะได้เล่าอย่างแบบมึนเมาเลยนะฮะจะได้เล่าอย่างเมามันเลยนะฮะสำหรับเรื่องสุราก้าวหน้าวันนี้แค่ตะลุยด่าน
สุกหน้าสุกหน้านะสุกหน้านะ
อาจารย์แค่ลำพังแค่ชื่อแต่ละเมืองแต่ละด่านเนี่ย ก็ฟังฟังแล้วก็มึนเลยอาจารย์
ใช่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 ผมไม่เลยบอกว่าใครฟังผมนี่นะครับอาเซียนท่านต้องเอาแผนที่มาเลยท่านจะท่านจะเห็นภาพชัดเลย
แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กตามไปด้วยอาจารย์แค่ลำพังแค่แค่ชื่อเนี่ยอาจารย์พูดถูกเลยผมก็ก็กราบใจอาจารย์แล้วนะเพราะชื่อแต่ละอันนี้เรียกยากมาก
ติ๊ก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 อ่า
ยากมาก
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ผมจำได้หมดเลยอาเซียนในเมือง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 ชื่อ
สุดยอด
จำได้หมดเลย
สุดยอดครับอ่ะไปมาเองด้วยไงนะครับดังนั้นเนี่ยใครอยากจะไปเจออะไร
ครับผม
Exclusive แบบนี้นะต้องไปทริปนี้นะครับแน่นอนเลยไปคุยกันแบบว่า Exclusive เลยวันนี้หมดเวลาแล้วนะคุณลิซ่าเดี๋ยวเราสามคน
เดี๋ยวเดี๋ยว โฆษณาเป็นเป็นอันนี้เลยไหมสุราก้าวหน้าเอ่อเวียดนาม
ได้เลยค่ะอาจารย์คะได้
สุกหน้า
เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าครับวันนี้หมดเวลา
เลยค่ะ
เออ
แล้วนะเดี๋ยวเราสามคนลาไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับคุณลิซ่าก็ขอให้เป็นวันศุกร์ที่มีความสุขแล้วก็ติดตามนะครับในหัวอัดที่จะมาพูดถึงเรื่องเวียดนามได้ในครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณและลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรครับคุณลิซ่าสวัสดีครับผม